เจ็ดท่าออกกำลังกายด้วย mini band นะคะ และก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหยกนะคะ ในรายการสาระ ห้า นาทีค่ะ วันนี้นะคะหยกก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะคะ ทั้งหมด เจ็ดท่านะคะ โดยใช้ mini band ค่ะ mini band ก็คือจะเป็นยางที่เป็นลักษณะเป็นยางวงค่ะ อันนี้เราจะใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในกลุ่มสะโพกนะคะ ในวันนี้จริงๆเราสามารถใช้กับกล้ามเนื้อแกนกลางแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงแขนได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มท่าแรกนะคะ Donkey Kick ค่ะ Donkey Kick จะเป็นท่าที่เริ่มจากท่าตั้งคานแล้วก็แบนไว้เหนือเข่าค่ะ คุมหลังให้ตรงไม่ให้มันโค้งหรือว่ามันแอนจนเกินไปนะคะ ข้อมือกับข้อไหล่ตรงกันนะคะ แล้วก็เข่ากับสะโพกตรงกันอ่ะข้อแมวท้องนะคะ เสร็จแล้วเตะขาข้างขวาเนี่ยขึ้นไปข้างหลังอ่ะ เราจะมียางต้านอยู่นะคะ จะรู้สึกบริเวณก้น พยายามคุมตัวให้ดีไม่ให้ตัวเอียงนะคะ สิบครั้ง สองถึงสามเซตท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญในการลดการบาดเจ็บของ ไอ ที บี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่า side plank แล้วก็จะเพิ่ม clamshell ผสมด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มจาก side plank ตั้งศอกนี้นะคะ ตรงกับไหล่ งอเข่ามาด้านหน้าจะผสม clamshell เสร็จแล้วให้เราเกร็งก้นยกสะโพกขึ้นลอยอย่างนี้ค่ะ แล้วเปิด เข่าออก เราก็จะได้ทั้ง core body แล้วก็ได้สะโพกไปด้วยกัน พยายามเปิดให้ได้มากที่สุดโดยที่สะโพกไม่แบะออกไปข้างหลังนะคะ ต่อไปนะคะ reverse clamshell ค่ะ ท่านี้จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่คุมข้อสะโพกนะคะ ในการหมุนสะโพกเข้าด้านในนะคะ เสร็จแล้วให้เรางอเข่างอสะโพกประมาณเก้าสิบองศานะคะ แล้วก็ตรงสะโพกเป็นมุมฉาก กางขาขึ้นให้ช่วงเข่ากับช่วงสะโพกตรงกัน แล้วเราหมุนปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ค่ะ หมุนให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ เดิมค่ะ สิบครั้ง สองเซต แล้วก็สลับข้าง ต่อไปท่าที่สี่นะคะ เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกค่ะ เป็น butterfly แล้วก็ bridge นะคะอ่ะ เริ่มจากนอนหงาย ยางอยู่เหนือเข่านะคะ อ่ะ เราจะกางสะโพกออกก่อนอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเขม่าท้อง เกร็งก้น ดันก้นขึ้นอย่างนี้ อาจจะรู้สึกตรงก้นค่อนข้างชัดนะคะ โอเค ถ้าใครรู้สึกว่ามีการเกร็งหลังช่วยให้เขม่าท้องเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วดันก้นขึ้นอย่างนี้ อ่า เจ็ดครั้ง สองถึงสามเซตค่ะ การกางเข่าออกจะทำให้เรารู้สึกตรงก้นมากขึ้นนะคะ พยายามยกก้นให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า Single Bridging นะคะ นอนหงายตั้งชันเข่าขึ้นสองข้างนะคะ เสร็จแล้ว ยกขาลอยขึ้นหนึ่งข้างนี้พยายามกางน้ำสู้กับแรงของยางนะคะ เสร็จแล้วเขม่าท้องเกร็งก้น ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าที่หลังมันเกร็งให้เขม่าท้อง หรือถ้าตึงหน้าขาให้ดึงเข่าเข้าอีกนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะท่าที่หกค่ะท่าเกือบสุดท้ายแล้ว นี้จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลาง core body แล้วก็กลุ่ม hip flexor นะคะ ในการดึงเข่าขึ้นค่ะ ขยับ band ลงให้อยู่ประมาณ ปลายเท้า เริ่มเป็นท่า plank นะคะ อันนี้จะเป็น Northern Climber แล้วก็เป็นใช้ยางด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วให้เราทำให้ตัวตรงนะคะ ไม่โก่งเกินเกินไป กดก้นลง แล้วก็ดึงเข่าเข้านะคะ อย่างนี้ สลับข้างค่ะ ข้างละสิบที พยายามดึงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค เราจะรู้สึกตรง core body แล้วก็ตรงตัวกลุ่มงอสะโพกด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะท่าสุดท้ายค่ะจะเป็นท่า lateral band walk นะคะ อันนี้จะใช้กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างมากขึ้นนะคะ เราจะใช้ band เนี่ยอยู่ที่เหนือข้อเท้านะคะ เริ่มกันเลยค่ะนะคะ เราก็ใช้ band คล้องไว้เหนือข้อเท้านะคะ จากนั้นเราจะทำ squat ลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วให้เรากางสะโพกออกนั่นนี้ค่ะ ค่อยๆเดินไปค่ะ สิบเก้า ไปแล้วก็กลับค่ะ เราก็จะรู้สึกบริเวณนี้นะคะ เขม่าท้องด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้ใช้แกนกลางมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินกลับค่ะ พยายามให้ยังอยู่ในท่าสควอตนะคะ ก็ดูเข่าค่ะ ไม่ให้เข่าเราบิดออกนะคะ ให้เข่าเราตรง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดท่าออกกำลังกายด้วย mini band นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ mini band นะคะ สามารถทักเข้ามาที่ Facebook ของเราได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ ให้สังเกตอาการตัวเองทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บเนี่ยให้เราหยุดก่อนนะคะ โดยปกติเนี่ยจะมีอาการเมื่อยล้าอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน แต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยค่ะอาจจะเป็นการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้นะคะ ให้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อประเมินอาการต่อไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ